ดูเหมือนว่าตลาดสินเชื่อขณะนี้เนี่ยมีความร้อนระอุแล้วก็มีการแข่งขันกันอย่างคึกคัก เพราะว่ามีผู้คนที่ต้องการสินเชื่อเพิ่มขึ้นมากจริงๆ และสินเชื่อออนไลน์ที่กู้ได้บนมือถือ รู้สึกว่ามันก็จะมาแรงเหมือนกัน แล้วก็เด่นจนน่าจับตามองมากๆ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึงtanoilanyai channel นะครับ สินเชื่อใหม่ในวันนี้พิเศษสุดก็ตรงที่ดอกเบี้ย จะพิเศษแค่ไหนตามมาดูกันพร้อมๆกัน สินเชื่อใหม่ Personal Loan เขาก็เป็นสินเชื่อดิจิทัล กู้ได้ 20,000 บาท ดอกเบี้ยระหว่าง 8-12% ต่อปี ผ่อนได้ยาวนาน 36 เดือน ค่อนข้างจะเฉพาะทางนิดเดียว แต่ว่าไม่ต้องยื่นเอกสารอะไรเลย เพราะว่าคุณเนี่ยจะต้องมีแอป A-Mobile นั่นหมายถึงคุณจะต้องเป็นลูกค้าของเขาก่อน คุณเป็นลูกค้าธกสหรือยัง แค่มีแอป A-Mobile คุณสามารถจะกดกู้เงินได้บนมือถือธกสเองเนี่ยเขามีข้อมูลของคุณอยู่แล้ว คุณไม่จำเป็นต้องส่งเอกสารอะไรเพิ่มเติม หากว่าติดแบล็คลิสต์ติดบูโรนั้นจะกู้ได้หรือเปล่า มันก็จะมีการตรวจสอบบ้าง ตัวนี้ค่อนข้างจะเข้าถึงง่ายกับพวกที่เป็นเกษตรกรอย่างที่เรารู้กัน แล้วก็จะมีอาชีพไหนๆอีกล่ะที่สามารถสมัครได้อีก อสมก็กู้ได้ด้วยนะ พนักงานต่างๆที่เขาเกี่ยวข้องหรือว่าอยู่ในเครือของธกสก็สามารถจะกู้ได้ ยื่นกู้ออนไลน์กันได้เลยบนมือถือ การแข่งขันบอกเลยว่าไม่แรง เพราะว่าแอป A-Mobile เนี่ยมีคนใช้งานยังไม่มากนัก ฉะนั้นโอกาสในการที่จะได้รับเงินกู้นั้นมีสูงมากจริงๆ ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ